เครื่องบินทิ้งระเบิด Avro Vulcan เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ขนาดใหญ่แบบปีกสามเหลี่ยม ที่โดดเด่นของสหราชอาณาจักร เป็นส่วนสำคัญของกองกำลังป้องปรามทางนิวเคลียร์ของอังกฤษในช่วงสงครามเย็น และมีชื่อเสียงจากการออกแบบที่ล้ำยุคและเสียงเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับ Avro Vulcan ผู้ผลิต เอ วี Lowe and Company Avro ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Hawker Siddeley Aviation สหราชอาณาจักร ประเภท เครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ เข้าประจำการ เริ่มประจำการกับกองทัพอากาศสหราชอาณาจักร หรือ อาร์ เอ เอฟ ในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก หรือคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก และปลดประจำการในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก หรือคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ลักษณะเฉพาะ ปีกสามเหลี่ยม เป็นหนึ่งในเครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดใหญ่รุ่นแรกของโลก ที่ใช้การออกแบบปีกแบบสามเหลี่ยม ซึ่งให้ประสิทธิภาพพลศาสตร์อากาศที่ดีเยี่ยมสำหรับความเร็วสูงและความสูง เครื่องยนต์ ใช้เครื่องยนต์ไอพ่นสี่เครื่องซ่อนอยู่ภายในปีก ห้องนักบินแบบฟองอากาศ ห้องนักบินมีลักษณะเป็นฟองอากาศที่โดดเด่นอยู่ด้านบนของลำตัวเครื่องบิน เสียงอันเป็นเอกลักษณ์ วอลคันมีชื่อเสียงในเรื่องของการคำรามของวอลคัน ซึ่งเป็นเสียงอันทรงพลังจากเครื่องยนต์เมื่อเร่งความเร็ว ความสามารถ บรรทุกอาวุธนิวเคลียร์ บทบาทหลักคือการบรรทุกอาวุธนิวเคลียร์ ในฐานะส่วนหนึ่งของกองกำลังป้องปรามทางนิวเคลียร์ของสหราชอาณาจักร โดยออกแบบมาเพื่อปฏิบัติภารกิจในระดับความสูงสูง เพื่อส่งระเบิดนิวเคลียร์ บรรทุกอาวุธทั่วไป ต่อมามีการปรับปรุงให้สามารถบรรทุกระเบิดทั่วไปได้ด้วย โดยเฉพาะในปฏิบัติการจริง พิสัยการบิน มีพิสัยการบินที่ยาวนาน ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจทางยุทธศาสตร์ได้ ความเร็ว สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ใกล้เคียงความเร็วเสียง หรือ Transonic ประวัติการใช้งาน ในช่วงสงครามเย็น วอลคันเป็นส่วนสำคัญของที่เรียกว่า การขอมดาคำปฏิบัติการ ในช่วงของกับการต่อสู้เพื่อให้พวกเขาได้รับการบำบัดอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นหนึ่งในเครื่องบินทิ้งระเบิดที่สวยงาม และโดดเด่นที่สุดลำหนึ่งของโลก แม้จะปลดประจำการไปนานแล้ว วอลคันก็ยังคงเป็นที่รักและจดจำในหมู่ผู้ที่ชื่นชอบการบิน โดยมีเครื่องบินที่ได้รับการอนุรักษ์เพียงลำเดียวคือ เอ็กซ์ เอช ห้าห้าแปด ที่ยังคงสามารถบินได้จนถึงปี สองพันสิบห้า ก่อนที่จะถูกปลดประจำการขั้นสุดท้าย ด้วยเหตุผลด้านการบำรุงรักษา